ไล่ขึ้นเลยเร็วฟังไล่ขึ้นเลย ฟังเลย ฟัง ฟังไล่ขึ้นเลย ไล่ไปเลย ไปไหนแล้วปัง ไม่ แม่นปะล่ะ ของคือติดกันจังจังอยู่ หืม มันพาหลักไปไหน พอก็ยังมันติดแล้ว หืม หลักคือไม่เห็น ไปทางไหนล่ะ ไปพ่อตามดูก่อนไปไหนวะ ที่ไหนอ่ะ ฮะ ปัง น่าไปไกลนะ หาเห็นปัง ปัง ยังไงลูก กูยาเอ้ยก็ยากจังเนาะ เอ้ยเดี๋ยวเพิ่ง ไปไหนล่ะ ถ้านั่นพ่อไปให้ปัง มันหลุดจริงเหรอ รู้มันดิ้นอยู่แล้วนี่ หื แล้วทำไมมันไม่เห็นล่ะหลักอะ หลักมันไปใส่ หื หานกไม่เห็น พ่อวันนี้เราเบิ่งไหม ทำไปโอ้ย ยากแล้ว เมื่อไหร่พ่อ รับดูสิได้ละ โอ้ย ดิ้นได้หน่อยเอ้ยบดีมันตายเด้อ ทำที่เลยนะ โอ้ย ขึ้นไร มาแล้วก็เห็นแบบ ก็เห็นหลับก็เห็น เอ๊ะจะไปไหนลูกมา อืม ยื่นยังไงกันลูก ตรงเราตรงเรามันจะติด โอ้ย ไก่จะน่าพอเลย กว่าจะตามเจอสอ อยู่คนละฝั่ง คันแทนา คันแทนามันมีหญ้าคาบางคนข้ามคันแทนาสอ หลังจาก พญาเหยี่ยวจะลงสอ ดูความหยาบความมึน วันนี้สองหลักลงสามตัวสอหลักแรกลงสองตัวทั้งเสียงใหญ่เสียงเล็ก ไม่ได้นึกว่าติดออกมาดู บินหนีอีกเฉย นี่หลักสองสอหลักสองจะค่ำแล้ว <laughs> จะหกโมงแล้ว เห็นไอ้เสียงเล็กมันทำดีสอมีขัดมีหนุนทุกคำเลย แต่เสียงเล็กสอ ทนเสียงเล็ก เดี๋ยวดูกัน กว่าจะหานกเจอสอคนละ โอ้ มันต่อยากต่อซ่าแต่ทั้งทั้งเหลียวทั้งเหี่ยวทั้ง กาเถอะเนาะพอเอ้ย เกือบพ่อจะพาเจ้าปังมา จบสิ้นแล้ววันนี้ พ่อพ่อเหลียวเห็นก่อน โดดใส่เลย ว่าจะเต้นคุบเป็นพญาเยียวเลยสอ ตัวใหญ่แม่มันแต่ขาวจ้าควากอยู่ ปล่อยใส่อีกเสยสอความมึนของเจ้าปัง หลังจากเขา ถอนหลักขึ้นไปยูคามาแล้วเขาหยาบเขามึนมากเลย ดูสอเสียงเล็กสอได้ยินอยู่เนาะคารมเนาะไม่ต้องพูดถึง รัดข้อเลยสอรัดข้อเลยเต็มข้อเลย โอ้ เกือบจะพาลูกชายล่ามา จบชีวิตแล้ว มองเห็นพอดีกำลังจะนั่งพอดีสอ <laughs> อ้าวคุณปู่คุณย่าให้รอบค่ำ พระเจ้าเลยนกตัวนี้แต่เสียงเล็กมากสอเสียงเล็ก <laughs> เล็กกว่าปังอีก ทำดีอยู่ หนุนมีหนุนมีขัดนี่ดี คงจะได้ยินแหละเอา เอาเตะซะเร็ว เกือบจะเสียชีวิตแล้ววันนี้มึงอะ ปัง ดีนะน่ะพ่อเห็นทันน่ะถ้างั้นละมึง เรียบร้อยเลย เอาเร็วเร็ว เอาเอา เอา เร็วเร็ว เอาเอา ลงทั้งสามตัวเลยสองหลักอะ เก็บหลักสองหลักแรกเก็บไม่ได้เสียงใหญ่เดี๋ยวจะให้ดูคลิปแล้วสอ เอาพอแล้วลูกไปไปกลับบ้านเรามันค่ำแล้วจะหกโมงแล้ว <laughs> เกือบล้อปังมึงไง <laughs> เกือบมึงบันไลนะ <laughs> อย่ามีได้ยินแต่ซื้อนั่นแหละ